สิ่งหนึ่งที่เจียนเรียนรู้จากเพศแม่นะครับก็คือความมีระเบียบคือ วิธีการวางรหัสให้กับตัวเราก็คือเขียนวันที่ในการส่งกันบ้านเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะ เจียนได้เรียนรู้เลยโอเค <coughs> ก็กว่าเจียนจะถอดพาเสียนของเจียนได้เนี่ยโคตรนานเลยนะเจียนค่อยๆอ่านทีละนิดทีละนิดว่าเจียนหมายถึงอะไรอ๋อเจียนทำ3 เม็ด ทีนี้ ที่จะบอกว่าทำ3 เม็ดแล้วก็คายนะครับมือเท้าคอรสอนได้นะครับก็คือในนะนี่มันในนะ มือเท้าคอรสอนได้เรารู้จากภายนุยให้แยกนะครับว่าไอเนี่ยมันให้เรารู้ภายนุยแล้ว เราลองหลับตาหลังจากทำครับ หรือว่าทำเนี่ยหลับตาไปด้วยมันจะได้รู้ไปเลยเฮ้ยมันภายนุยเว้ยมันไม่ได้ใช้ตามองนะเว้ยอะไรประมาณนี้ครับ อันต่อมาคือ มันยุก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 ที่หัวเหมือนกันครับหลับตาเลยครับ ขาหลังตาม ให้เวลากับมันอย่าเพิ่งหนีไปไหนจนเบาแล้วมันจนหายไปอะเนาะก็ หลับตาทำตามด้วย4 5 6 7 8 9เนี่ยครับ มันก็จะได้ต่อของเก่าแล้วก็เพิ่มของใหม่ ฝากไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้มันจะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่มาเดคช